อ่าละผมกลับมาพบกับผม Setsuna Kawaguchi กันอีกเช่นเคยครับผมกับเกม Tacticool ครับผม ซึ่งวันนี้น่าจะได้เปิดอีกเช่นเคยแหละ ได้เปิดในวันคริสต์มาสทำ quest ทำ quest ทำอีเวนต์ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ เตรียมกดไลค์ กด sub พร้อมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไปพลาดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในชีวิตประจำวันนะครับผม ซึ่งคงไม่ต้องเสียเวลากันนะ เพราะว่าพูดไปแล้วนี่ ก็ก็ ลงไปเล่นเลยแล้วกัน เอาละบทควักกระเป๋าอีกแล้ว ด่านเดินสินค้าอีกเช่นเคย ยังไงก็คงต้องเข้าแล้วนะ กระเป๋า กระเป๋า เดี๋ยว กระเป๋ายังไม่มา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เกือบตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิด จำโทษเดี๋ยวนะไม่โดน เดี๋ยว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  วางระเบิดก่อน ถ้าใครเดินเดินเข้ามา ถ้าใครเดินมา แต่ตรูน่าจะวางพลาดแล้วมั้ง อืม ไอ้หนึ่งเฮ้ยเอื้อ เอื้อ โดนลูกซองอีกแล้วเหรอ เอาละศพสองอืม เอาละได้เวลาที่เอ่อที่คุ้มได้เวลาจะต้องคุ้มกันแล้วเออเออเอออ้าวชิป เพื่อนเราตายมันมีคนอืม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  สะ โดนอีกแล้วเลยเนี่ย เอาละ เฮ้ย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 มันจะมาชิงกระเป๋าขึ้น มันจะมาชิงกระเป๋าขึ้น อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับขอวางกับระเบิดก่อนละ นี่นี่มาระวังมาระวังกับระเบิดมาระวังกับระเบิดมันล้อมมันย้อนมันล้อมหลังเอื้อ อืมมีคนแก้ระเบิดตัวอีกแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตอนนั้นอะไรตอนนั้นอะไรอืมอืมอืมจากไหนมาจากไหน เฮ้ยเฮ้ยอืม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 มาจากไหน เดี๋ยว เบื่อ เอาละทีมเรานำทีมเรานำอยู่ทีมเรานำอยู่ไม่เป็นไร คุ้มกันก่อน เฮ้ยอืม วางระเบิด วางดักเนี่ย อ้าวสวยแล้ว เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายอืม อืม อืม เอ้ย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  ขอให้พวกมันมาขอให้มันมาเหยียบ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 ไม่เหยียบว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอื้อ เอื้อ ไอ้ปีนปืน มาทางไหนทางนี้แน่ๆ อืม เฮ้ยเฮ้ย อีกสองลูกสองลูกสองตัวนี้อืม ยังโชคดีนะที่ยังรอด เฮ้ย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  เฮ้ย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  มาตะมาทางไหนตะมาทางไหน เฮ้ยเฮ้ยอืม อืม อืม นี่นี่กลิ้งสองรอบ อืม อืมอืมหนึ่ง มีคนโดนแล้วหนึ่งอืม โอ้ยเอ้าโทษที นี่ สวยแล้วสวยแล้ว อืม เราจะมาทางไหนทางทางไหนอืม อีกประมาณแปดแปดพอย อืมอืม เออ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 กำลังกำลังกำลัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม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 อันนี้อันนี้ โอ้โหโอ้โห บุกเดียวแล้วเหรออืม เอาละชนะเอาละเรียบร้อย เรียบร้อย ได้เวลา ปลดล็อกด่านใหม่และเปิดกล่อง เม เย่ เปิดกล่องฟ้า ไม่ได้ นั้น ได้เวลาเล่นต่อ ในเมื่อเราปลดด่านใหม่น่าจะ ในเมื่อเราปลดด่านใหม่น่าจะมีโอกาสได้เล่นด่านใหม่อยู่มาสักที นั่นไงล่ะพูดปุ๊บมาพูดปุ๊บมาปั๊บเลยด่านหมู่บ้านอืม ได้เวลาแล้วนะ ได้เวลาลองด่านใหม่แล้ว ตรงแอ่งน้ำน่าจะเดินน่าจะตรงแอ่งน้ำนี่ ตรงนี้จุดวัดเลยเนี่ย เพราะเราเพราะเราวิ่งไม่ได้ เอ้ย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 กระเป๋ากำลังมากระเป๋ากำลังมา อืม เฮ้ยเอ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 ้ยขอมาแล้วขอมาแล้วขอมาแล้ว ขอมาแล้วขอมาแล้ว เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วมาแล้วเราหยิบหยิบไปเร็วเร็ว หยิบเร็วเร็วมันทางไหนทางไหนในป่าแบบนี้หนองน้ำนี่หนองน้ำนี่ถือว่าเป็นจุดบอดเลยเนี่ย หนองน้ำนี่ถือว่าเป็นจุด ยิ่งอย่าอยู่ในหนองน้ำนานอันตราย เฮ้ยมันมันจะมาเอากระเป๋าคืน โอ้โอ เฮ้ยอย่าปาหน้ารถสิเฮ้ย นาตูไม่ได้ใช้รถก็พอดี โอ้โอ เฮ้ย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 เดี๋ยว อืม ออกไป อืม อืม เอาละ สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญเลยถ้าเล่นด่านนี้ในหมดกระเป๋าคืออย่า อย่าลงหนองน้ำเอ้ย ขอบคุณที่เอากระเป๋าให้เอาเย่ แค่ได้หยิบกระเป๋าไปหน่อยจะดีมากเลย มีคนเอาไปแล้วหนึ่งเอ้ยเอ้ยมานี่มานี่เอ้ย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  โอ้โหมันอยู่ด้านข้างเอาสวยแล้ว เย่ อย่างนั้นก็มีคนอย่างนั้นก็มีคนถือกระเป๋าแทนอยู่ มันมาจากทางนี้แน่นอน มันกระดาบซ้ายมันกระดาบซ้ายมันจะกระดาบขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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 อย่าพึ่งนะ ขอขึ้นไป ยิงหน่อย อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันแบ่งเป็นสองทางหรือเปล่าเนี่ย หืม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมุมอับ โถ่ ยิงยิงปืนกลไม่ได้เลยเนี่ย ทางไหนทางไหน นี่อืม อืม อย่างนั้นก็มีพออย่างนั้นก็พอมีช่องที่ให้ยิงได้อยู่ได้อยู่ อืม ทางไหนอืม เฮ้ยเฮ้ยด้านหลัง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 เออ โอ้โห ลืมได้ด้านหลังสักทีเลย นี่ ไม่เป็นไร หาทางเอาเฮ้ยโอ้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 บุกมันบุกไปแล้วบุกไปแล้วมันบุกไปแล้วอืม อืม อืม เดี๋ยว reload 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 รถดูสิเฮ้ยโชคดีนะที่รถจะไม่พัง เอาละขึ้นต่อ อืมอืมมาละอือ อย่างน้อยตรงนี้ก็มีมุมยิงอยู่ อืมเอ้ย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  เวละมุมอัพอืมยังเขายิงพอยิงทะลุตัวเฮ้ย
ชิบหายละ
เดี๋ยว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 โอ้ย ไม่นึกว่าจะเอาระเบิดมันไม่นึกว่าจะปาระเบิดใส่เวเลยรถพัง แต่ไม่เป็นไรคะแนนเรานำอยู่น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ถึงรถถึงรถจะเสียรถแต่คะแนนแต่ก็คุ้มค่า เพราะเราจะชนะแล้ว โอ้โหยืนยืนเอาไม่ชิงกันยิงต้องๆแบบนี้ยิงต้องๆคนเดียวแบบนี้ใครจะชนะล่ะ หืม ใครจะชนะคนรูมล่ะหืม ไม่ ไม่ ได้เวลาสุ่มกล่องอีกเช่นเคยและกล่องขาวเราได้ยังไม่ได้เพราะเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง เอาละไปรับ quest กันต่อ น่าจะ ทำ quest สำเร็จแล้วนะ เอาของและไปเล่นกันต่อ ทีม Deathmatch กับสนามยิงปืนอีกเช่นเคย แต่เนี้ย เมื่อไรนานเมื่อไรด่านเดดด่านทีม Deathmatch ใหม่จะมาสักทีแล้วเนี่ยหรือไม่ก็เราต้องเล่นไปถึงระดับหนึ่งก่อนจะจะปลดล็อก เอาละเมื่อเมื่อพูดถึงทีม Deathmatch สาดกระสุนให้ยับ อาจารย์หน้าลงจากรถขึ้น machine gun และสาดกระสุนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นอยู่ข้างหน้าเสียงเสียงเฮ้ยอืมอืมอืม โอ้โหศพเดียวคุณไหมเนี่ย เดี๋ยวนะมาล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 ะมาเป็นฝูงเอาไปเอาไปเอาไปขยำ โทษทีที่ยิงใส่แต่เพื่อเอาพวกนี้ให้ลงก่อนเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เอาไป เฮ้ย เฮ้ยเอาตั้งเอาตั้งยิงรถพัง ไอ้ไป ไป ไอ้ ไป เฮ้ยเดี๋ยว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  รถพังแต่ปืนไม่พังก็ยังดีไป โอ้โห ยังไม่ทันได้สาดกระสุนเต็มที่เลย เฮ้ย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 ลูกสองลูกสองลูกสองตัวอะไร เดี๋ยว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 เอ็กเอ็กถือถือไฟมาเฮ้ยไปชิดกันเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ ยกมือยกมือจะทำเพื่ออะไรเล่ามาดิ อ่าแล้วหนึ่งเพื่อนเพื่อนเก็บ เออเออเออเดี๋ยวน้องก็เดี๋ยวน้องก็ได้ค่า เดี๋ยวน้องก็ได้ค่าก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมขึ้นไม่ได้ ละขึ้นขึ้นเอออ้า เงือ เนอ ไม่ เปิดคอย no เองทำอะไรกับปืนตนตัว อ้า อืม อืม เอ๊ะ เฮ้ย อ้า เหงื่อ คะแนนเรานำอยู่ คะแนนเรานำอยู่ เร็ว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  เร็ว โอ้โหปืนพังไม่เกรงใจกันเลย เฮ้ย ยังมีทางหนึ่งอยู่นี่หว่า ทำไมเราไม่เอารถมันเลยล่ะ ไปขอตาย อืมปาไม่โดน เฮ้ยก่อนตาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปขโมยรถมันสิ รถเราพังไปแล้วขโมยรถมันนี่แหละไปเลย รถไปเอารถมันไปเอารถมันไปเอารถมัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อโน่โน่มันหันโน่หันมา รถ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 เจอละเจอละเจอละเจอแล้วเจอแล้วหวังว่ามันจะไม่รู้ตัวนะ เอาละถือวิสาสะขอรถนะลาก่อยไปละ
ทันทีที่ผมได้ขึ้นรถไปนั้น ผมก็ได้รู้ว่าผมตายแน่ๆ
ใครวางการระเบิดดักตัวเนี่ย เนี่ย โถ่ยดูอีกอืม เอ้ย ยังอุตส่าห์วางการระเบิดดักอีกนะ ไป อย่างนี้ก็คงต้องบุกอย่างเดียวแล้ว ไม่ตูขึ้นรถเลยเลยเกมเนี้ยอืมไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออเออ เออโอ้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  โอ้โอ้สวยละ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  เอ๊ะ แค่เอ๊ะ หืม ฮึบยังไม่ได้ปลด สุ่มกล่อง ได้ของและ เปิด และสุ่มของ อีก ไม่ได้ งั้น part นี้คงต้องบอกลาไปก่อนนะผมสำหรับ part หน้าจะเป็นยังไงต่อไปกับเกมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ